เอาขึ้นมาซิมันเป็นยังไง แบบนี้แปลว่าดูดซับน้ำได้ไหม
ไม่ได้ ถุงมือทำมาจากยาง
โชว์ให้เพื่อนๆดูซิเป็นยังไง แบบนี้แปลว่าดูดซับน้ำได้ไหมคะ
ได้
ดูดีๆมันเป็นยังไง
ดูดซับน้ำไม่ได้
โอเค เก่งมากค่ะ
อันนี้ฟองน้ำทำมาจากโฟม
ไหนลองหันอีกด้านหนึ่งสิคะ เป็นยังไงแบบนี้แปลว่าดูดซับน้ำได้ไหม
ได้
โอเค เก่งมากค่ะ
ไม้เสียบลูกชิ้น ทำมาจากไม้ ไม่ได้
โอเคค่ะ
กระป๋องทำมาจากผ้า
จุ่มลงไปเลยลูก เพื่อนๆดูซิมันเกิดอะไรขึ้น เป็นไง มันเป็นไง แบบนี้เป็นยังไงเลย ติดสีอะไรคะ
ดูดซับน้ำได้
โอเค อันนี้คืออะไรคะ กระดาษนะลองจุ่มลงไปซิเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆช่วยกันสังเกตหน่อยค่ะ
ว่าเรือ
ดึงขึ้นมาเลย เป็นไงกระดาษเป็นไงลูก เป็นยังไงแบบนี้แปลว่าอะไร
ดูดซับน้ำได้
ดูดซับน้ำได้นะคะ
อันนี้คือเชือก ทำมาจากพลาสติก
จุ่มไปเลยค่ะ แบบนี้แปลว่าอะไรคะ
ดูดซับน้ำไม่ได้
โอเค
อันนี้คือขวดน้ำทำมาจากพลาสติก
จุ่มไปเรื่อยๆเลย เป็นไงคะ แบบนี้แปลว่าดูดซับน้ำได้ไหม
ไม่ได้
เก่งมากค่ะ
ถุงทำมาจากพลาสติก
จุ่มลงไปให้หมดเลย จุ่มหมดเลย เพื่อนๆดูสิคะเกิดอะไรขึ้น ดึงขึ้นมาค่ะ ดึงขึ้นมา กางมันออกให้เพื่อนๆเห็นซิเป็นไงกางมันออกมา กางถุงออกมา แบบนี้แปลว่าดูดซับน้ำได้ไหมคะนักเรียน
ได้ค่ะ ได้
ได้หรือไม่ได้
ได้
ได้หรือไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง
ได้
ได้ไหมเพื่อนๆแบบนี้ ไม่ได้นะคะ มันดูดซับน้ำไม่ได้นะลูกนะ